ครับ สวัสดีครับ อยู่ในเกมมือถือนะครับ Realms of Pixel Idle RPG ครับผม วันนี้ จะมา เปิดกาชาครับผม ผมก็เปิดไปบางส่วนแล้วแหละ แต่วันนี้ก็จะมาเปิดรวดเดียวเลยครับ อันนี้น่าจะเป็น แบบธรรมดาครับ อันนี้ก็แบบพิเศษ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมกล่าวว่าเดี๋ยวเก็บเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวเปิด แบบเยอะๆเลย เดี๋ยวลองมาเปิดดูครับผม กดทีละ10เลยครับ เดี๋ยวดูคัตซีนอันนี้ก่อน มันจะเป็นแนวแบบ ยุคเก่าครับ เหมือนการ์ตูนเรื่องนึงครับที่เป็นรถไฟครับ
I, Rosalind, am destined to become a great witch.
Did the tides guide me to this very moment? To me?
Seek not power in the sword you wield,
ตัวนี้น่าจะ
but in the spirit that guides it.
เป็นตัว แทงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ได้ตัวใหม่มา3ตัวครับ สุ่มที่10
Do you need a pet sitter? No. Do you need a fighter?
A quiet night, a solo night shift, what a joy!
Look out. There are eyes behind you.
เอ้ยตัวนี้เท่นะ ได้มาใหม่3ตัวครับ
A quiet night, a solo night shift, what a joy!
I, Rosalind, am destined to become a great witch.
Empire Law Enforcement Robot 9527, reporting in, Commander.
เอ้ยตัวนี้ ผมว่าดีนะกดทิ้งได้ตัวละครใหม่3ตัวเนี่ย แต่ก็อยากได้เทียร์ซึ่งมันสูงๆครับ
I will uphold my convictions.
โอ้ ตัวนี้
No matter who the enemy may be, I will never retreat.
อันนี้ได้ตัวเดียวเอง สุ่ม10ครับ
Don't ask my name.
Do you need a pet sitter?
อันนี้ตัวซ้ำครับ
My divination foretold a new friend I'd meet today. Could it
Relax, fellas.
อันนี้ผม มีละ
We're just here for a little feast.
ตัวซ้ำ เนี่ยเหมือนนะ อันนี้เหมือนรันจิ สุ่มที่10
Empire Law Enforcement Robot 9527, reporting in, Commander.
เหมือนเลดโบแดงเลยนะ
My sword will not dance for a pointless battle.
สำหรับใครที่ติดตามช่องของผมอยู่แล้ว ให้กำลังใจง่ายๆเหมือนเดิม แค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชม
A quiet night, a solo night shift.
หากใคร เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ดูไปสักพักถูกใจตอนไหน ก็ค่อยกดไลค์ตอนนั้น
Transform combat form
หากชอบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
activated.
จะขอบคุณ มากๆขอบคุณครับ
Do you need a pet sitter? No. Do you
Beware of the Moon Fairy's wrath.
ไอ้ตัวใหม่ยังไม่มี
Point at the moon, and she'll banish you to a bamboo prison.
Transform into combat form. Active.
I, Rosalind, am
Transform.
I, Rosalind.
New Sakura School. Mission accomplished.
I, Rosalind.
อันนี้หมดแล้วครับ ก็ต่อไปก็จะใช้เพชรสุ่มเลยครับ
Empire Law Enforcement Robot 9.
สุ่มอีก
My divination foretold a new
Transform into combat form. Empire Law Enforcement Robot 9.
My divination for
ครั้งสุดท้ายแล้วครับ
As your devoted maid, I'll be keeping a close
หมด เหลืออีกใบหนึ่ง เปิดเลยแล้วกัน
Look out. There are eyes.
หมดละ ดูที่ตัวละครครับ ก็ถือว่าเกลือครับ
Empire Law Enforcement Robot 9527 reporting in, Commander.
ตัวนี้สวยนะ ผมชอบเก็บพวกตัวละครครับ เดี๋ยวค่อยไปอัพทีหลังครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็มาเปิดสุ่มให้ดูแค่นี้ครับผม ก็ดูรวมๆแล้วก็เขาน่าจะแบบบังคับให้เติมมากกว่าครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ